Prepárate. Let me see you jump. Prepárate. Get ready. Get. Brinca.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ลิตาอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันสาขาใหม่ล่าสุด และเป็นสาขาที่ 40 แล้วด้วยค่ะ กับโรบินสันไลฟ์สไตล์เซ็นเตอร์บุรีรัมย์จุดหมายใหม่ในการช้อปปิ้งที่ทันสมัย ตอบสนองทุกไลฟ์สไตล์และเติมเต็มประสบการณ์การช้อปปิ้งอย่างสมบูรณ์แบบ บนพื้นที่กว่า 35,000 ตารางเมตรนะคะ แห่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะมีจุดโดดเด่นนั่นก็คือ เป็นการออกแบบภายใต้ความคิด Sport Variety เป็นการรวบรวม sport fashion มารวมอยู่ในที่เดียวกันค่ะ ที่นี่จะมีการ grand opening สุดยิ่งใหญ่ค่ะ มาพร้อมกองทัพดาราที่มากมาย รวมไปถึงผู้คนที่มาอุดหนุนอย่างคับคั่งเลยทีเดียว บรรยากาศจะเป็นยังไง ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะลิตาค่ะอยู่กับดร.ธันจิราธิวัฒน์ค่ะ รองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายการตลาด บริษัทห้างสรรพสินค้าโรบินสันจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำไมโรบินสันถึงเลือกที่จะเปิดที่จังหวัดบุรีรัมย์คะ
ครับแล้วก็โรบินสันสาขาบุรีรัมย์นะฮะก็แน่นอนก็เป็นห้างสรรพสินค้าอันแรกของจังหวัด แน่นอนเราก็เป็นnumber one
อืม
ในเรื่องของ health and beauty นะครับแล้วก็การตกแต่งของสาขานี้ก็มีพิเศษนะฮะเราก็ตกแต่งให้เป็นธีมของ
อ๋อ
sports variety นะฮะเพื่อให้อิงกันไปกับ
ค่ะ
ธีมของจังหวัด แน่นอนเราก็มีกิจกรรมพิเศษที่ฉลองสาขาที่ 40 นะฮะเรามี
ค่ะ
launch mascot ตัวใหม่นะฮะนกโรบินนะครับแล้วก็มี
อ๋อ
launch line account นะฮะ official account ก็อยากจะเรียนเชิญนะฮะทุกคนนะครับทุกท่านที่ได้มีโอกาสผ่านมาทางโรบินสันไลฟ์สไตล์เซ็นเตอร์บุรีรัมย์นะครับก็แวะเข้ามานะฮะเรามีกิจกรรมกันทุกอาทิตย์ก็ลองมาเยี่ยมแวะชมกัน
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับครับ
และ ท่านผู้ชมคะ มาที่ห้างสรรพสินค้าโรบินสันบุรีรัมย์เพียงแห่งเดียว ก็ได้รับความสะดวกสบายครบครันจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีทั้งโซนช้อปปิ้ง dining entertainment รวมไปถึง service อีกด้วยค่ะ ก็แหมที่โรบินสันเนี่ยนะคะ เขาตอบครบทุกไลฟ์สไตล์เติมเต็มทุกความต้องการของคุณอย่างแท้จริง จะไม่ให้ฟินได้ยังไงจริงไหมคะ หากใครผ่านไปผ่านมากับจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ อย่าลืมแวะกันมาที่นี่ค่ะโรบินสันไลฟ์สไตล์เซ็นเตอร์บุรีรัมย์ค่ะ